สวัสดีครับ ผมนสิทธิ์ประเสริฐสกุลนะครับ นายหมูบินนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ผมได้โพสต์ Facebook ไปนะครับ แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะอยู่ในช่วงปลายขาลงแล้ว แล้วเรื่องนี้ผมก็ได้พูดมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในรายการเศรษฐกิจนะครับ ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงพูดเรื่องนี้มาต่อเนื่องมานะครับ หลายสัปดาห์แล้วนะครับ ก็เลยมีคำถามเข้ามาเยอะนะครับ โดยเฉพาะหลังจากที่ผมได้โพสต์ Facebook ไปเมื่อวานเนี้ยนะครับว่าตกลงแล้วในตลาดหุ้นไทยในความเห็นของผมเนี่ยนะครับ มันอยู่ในแนวโน้มไหนนะครับ ในระยะไหนกันแน่นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาชวนทุกท่านนะครับ คุยกันหน่อยนะครับว่ามาช่วยกันคิดหน่อยนะครับร่วมกับผมแล้วกันนะครับว่าปัจจุบันในตลาดหุ้นไทยมันน่าจะอยู่ในแนวโน้มไหนกันแน่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมเตรียมข้อมูลนะครับที่เป็นข้อมูลในเชิงทฤษฎีมานำเสนอด้วย แล้วเดี๋ยวเรามา discuss กันนะครับว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้นะครับ มันอยู่ในช่วงปลายขาลง อย่างที่ผมตั้งสมมติฐานไว้จริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทฤษฎีกันก่อนนะ เพราะว่าเวลาที่เราจะวิเคราะห์อะไรที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนเนี่ยนะครับ การลงทุนเนี่ยนะครับ มัน based on นะครับ discipline นะครับ based on ปรัชญา based on ข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็มีหลักเกณฑ์ชัดเจนนะครับ ถ้าเอาในเชิงของทฤษฎีการลงทุนนะครับ วัฏจักรของตลาดหุ้นก็มีวัฏจักรใหญ่ๆ สองวัฏจักร วัฏจักรที่หนึ่งก็คือวัฏจักรขาขึ้นนะครับ และสองวัฏจักรขาลง มันไม่มีนะครับ วัฏจักรที่ไม่สามารถบอกได้ว่าทั้งเป็นทั้งขึ้นและลงเนี่ยอันนี้นะครับ ไม่มีนะครับ ถ้าจะลงทุนให้มันได้เรื่องได้ราวนะครับ มันก็ต้อง identify ให้ได้ว่า ณ แต่ละช่วงเวลาเนี่ยนะครับ ตลาดหุ้นนะครับ และราคาหุ้นนะครับ อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลง ในส่วนของแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ในทฤษฎีนะครับ มันประกอบด้วย สาม ระยะ เดี๋ยวเรามานั่งดูกันนะครับว่าปัจจุบันนี้ตลาดหุ้นไทยมันอยู่ในระยะไหนของขาขึ้น หรืออยู่ในระยะไหนของขาลง ในวัฏจักรขาขึ้นนะครับ ระยะที่หนึ่งนะครับ ก็คือระยะสะสมนะครับ หรือ accumulation เงื่อนไขนะครับ หรือลักษณะนะครับ ของวัฏจักรขาขึ้นในระยะสะสมนะครับ ข้อที่หนึ่ง วอลุ่มการซื้อขายต้องเบาบาง สอง นะครับ ไม่มีปัจจัยบวกใหม่ครับ แล้วก็สามนะครับ ราคาหุ้นหรือดัชนีตลาดหุ้น ไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่หรือไม่มีนิวโล ถ้าองค์ประกอบครบทั้งสามเงื่อนไขนี้นะครับ นั่นก็คือวอลุ่มการซื้อขายเบาบางนะครับ ไม่มีปัจจัยบวกใหม่ และราคาหุ้นหรือราคาดัชนีตลาดหลักทรัพย์นะครับ หรือเซ็ตอินเด็กซ์เนี่ยนะครับ ไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่ ก็ถือว่ามีเงื่อนไขที่เข้าข่ายว่าตลาดหุ้นหรือราคาหุ้นในช่วงเวลานั้นครับ จะอยู่ในวัฏจักรขาขึ้นในระยะสะสมหรือ accumulation ขณะเดียวกันนะครับนะครับ อีกหนึ่งระยะนะครับในวัฏจักรขาขึ้น นะครับ นะเมื่อสักครู่นี้นะครับในระยะสะสมเนี่ยนะครับ accumulation เนี่ยเป็นขาขึ้นตอนต้นนะหรือว่าต้นขาขึ้น ที่นักลงทุนส่วนใหญ่ใช้คำนี้กันนะครับ ส่วนระยะที่สองนะครับของวัฏจักรขาขึ้นก็คือระยะกักตุน หรือ participation ระยะ participation ก็คือระยะที่นะครับราคาหุ้นหรือตลาดเนี่ยขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้ว นะครับแล้วกำลังจะนะครับปรับตัวขึ้น อย่างต่อเนื่อง นะครับ เงื่อนไขของระยะกักตุนหรือ participation ก็คือ หนึ่ง volume การซื้อขายสูงกว่าค่าเฉลี่ย ตอนนี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมานั่งดูกันนะครับ สองนะครับปัจจัยบวกเริ่มมีเข้ามาต่อเนื่อง ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยมีปัจจัยบวกอะไรบ้าง เดี๋ยวนั่งดูกัน อันที่สามนะครับราคาหุ้นหรือดัชนีตลาดหลักทรัพย์เริ่มมี new high ครับเอาเงื่อนไขนี้ก่อนนะครับ ส่วนระยะที่สามของวัฏจักรขาขึ้นคือระยะตื่นทอง ครับหรือ access นะครับ ระยะตื่นทองนี้นะครับจะเป็นระยะที่เงื่อนไขนะครับมูลค่าการซื้อขายต้องทำสถิติใหม่หรือเริ่มพีคตอนนี้ไม่ใช่แน่นอนถูกไหมครับ เงื่อนไขที่สองนะครับข่าวดีเยอะนะครับแต่เป็นข่าวดีในอนาคตไกลๆแล้ว คือบริษัทจดทะเบียนบางบริษัทเริ่มเอา นะครับแนวโน้มผลการดำเนินงานหรือสตอรี่นะครับไม่ใช่ระยะ สองสาม ปีละนู่นสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเอามาใช้แล้วเพราะว่าถ้าเป็นระยะตื่นทองเนี่ยนะครับราคาหุ้นมันรับปัจจัยในระยะ นะครับ สองสาม ปีข้างหน้าครับไปหมดแล้ว เงื่อนไขที่สามนะครับนะในช่วงตื่นทองเนี่ยหรือช่วงปลายขาขึ้น ช่วงพีคอะว่าง่ายนะครับมันจะเริ่มมีการเพิ่มทุนในตลาด นะครับของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งตอนนี้ไม่มีหรอกนะครับถูกไหมครับ นอกจากจะเริ่มมีการเพิ่มทุนในตลาดเยอะแล้วด้วยนะครับนะในช่วงที่เป็นช่วงตื่นทองหรือช่วงพีคของตลาดหุ้นในแต่ละตลาดเนี่ยนะครับ มันจะเป็นช่วง bullish นะครับของการทำ เอ็ม แอนด์ เอ ด้วย ของการควบรวมกิจการด้วยมูลค่าการซื้อขายกิจการเนี่ยมันจะสูง แต่ในภาวะที่อยู่ในช่วงปลายขาลงหรือต้นขาขึ้นอย่าง accumulation เนี่ย นะครับ จะเป็นช่วง bearish ของการทำ เอ็ม แอนด์ เอ ครับ เงื่อนไขที่สามนะครับของตลาดในช่วงตื่นทองหรือพีคเนี่ยนะครับก็คือ ราคาหุ้น เริ่มมีสัญญาณกลับตัวจาก ขึ้นเป็นลงนะครับส่วนใหญ่มักจะเกิดภาวะที่เรียกว่าเป็น bearish divergence หรือ bear setup ก็ได้แล้วแต่กรณี นี่คือสามระยะนะครับของวัฏจักรขาขึ้น นะครับ ของ ตลาดหุ้นนะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับในส่วนของ วัฏจักรขาลงหรือแนวโน้มขาลงรอบใหญ่กันบ้างว่ามันมีระยะอะไรกันบ้าง ถ้าเป็นระยะที่ลงใหม่ๆนะครับเพิ่งจะหลุดจากช่วงพีคของตลาดมาหรือช่วงพีคของหุ้นมานะครับเราก็เรียกว่าเป็นระยะแจกจ่าย distribution นะครับเงื่อนไขของนะครับ ระยะแรกนะครับนะ ต้นขาลงใช้อย่างนี้ดีกว่านะครับของตลาดหุ้นแล้วก็ ราคาหุ้นก็คือ volume หรือมูลค่าการซื้อขายเนี่ยมันเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ volume peak ไปแล้วอ่ะที่นักลงทุนชอบพูดกัน นะครับเงื่อนไขที่สองนะครับ ราคาในช่วงที่ปรับตัวในช่วงที่ราคาปรับตัวขึ้น นะครับเพราะเพราะ ตลาดหุ้นกับราคาหุ้นเนี่ยนะครับมันไม่ได้ลงขาเดียวหรือขึ้นขาเดียวถูกไหมครับมันเหมือนกับทะเลที่มีคลื่น ในช่วงที่มีการ rebound กลับในในในแนวโน้มขาลง เงื่อนไขก็คือในช่วงที่ราคาดีดขึ้นเนี่ย volume มันน้อย แต่ในช่วงที่ลงต่อเนี่ยนะครับ volume มันมาก อย่างนี้ก็เข้าเงื่อนไขข้อที่สองของระยะแจกจ่ายในวัฏจักรขาลงของตลาดหุ้นหรือราคาหุ้น นะครับ เงื่อนไขที่สามของระยะแจกจ่ายก็คือราคาเริ่มสวิง ก็คือ high กับ low เนี่ยเริ่มแตกต่างกันเยอะแล้ว นะครับถ้าเทียบเป็นกราฟแท่งเทียนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับนะไอตัวไส้ของแท่งเทียนหรือแม้กระทั่ง body ของแท่งเทียนที่เป็น candlestick เนี่ยมันเริ่มยาว นะครับ ส่วนระยะที่สองนะครับของวัฏจักรขาลง นะครับ เรียกว่าระยะเสียขวัญหรือ panic ชื่อนี้ชัดเจนนะครับเป็นตอนกลางของวัฏจักรขาลงนะครับหลังจากที่ในช่วง ต้นขาลงเนี่ยระยะแจกจ่ายเนี่ยยังนักลงทุนอาจจะยังไม่รู้สึกตัวนะ นะครับแต่พอเข้าสู่ช่วง panic เนี่ยเริ่มทุกคนเริ่มเริ่มรู้ตัวกันหมดแล้วทีนี้เริ่มหนีกันแล้ว พอหนีก็เข้าสู่ระยะเสียขวัญหรือ panic เงื่อนไขของระยะเสียขวัญหรือ panic ก็คือ volume การซื้อขาย มูลค่าการซื้อขายสูงกว่าค่าเฉลี่ยแต่เป็นการสูง แบบลงแล้วสูงอะนะครับ ขณะเดียวกันนะครับปัจจัยบวกนะครับในตลาดไม่เป็นไปตามคาด ปัจจัยบวกที่เคยคิดไว้ไม่เป็นไปตามคาดก่อนหน้านี้ในช่วงตลาดขาขึ้นผู้บริหารขายฝันไว้เยอะแยะเลยนะครับดันจนกระทั่งตลาดหุ้นมันพีค นะครับ ขายฝันสิบปียี่สิบปีข้างหน้านะครับนะจะทำ product นั้น product นี้ take over บริษัทนั้นบริษัทนี้สร้าง ecosystem นั้น ecosystem นี้ สุดท้ายนะครับแม้กระทั่ง core business ของตัวเองก็ไม่สามารถทำให้เป็นไปตามที่บอกนักลงทุนไว้ได้ ตลาดในช่วง panic เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วหุ้นก็จะลงทิ้งดิ่งเลยนะครับจนกระทั่งต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงหรือ intrinsic value ซึ่งมันจะทำให้เกิดโอกาสในการลงทุน สำหรับนักลงทุนระยะยาวแล้วก็ในกลุ่ม long only เงื่อนไขที่สามนะครับของระยะเสียขวัญหรือ panic นะครับก็คือมีข่าวร้ายต่อเนื่อง ทั้งในแง่ของตัวบริษัทเอง ตลาดหุ้น เศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งการเมืองของประเทศนั้นๆเงื่อนไขข้อที่สามนะครับนะก็ตลาดหุ้นก็มี new low ต่อเนื่องอันนี้สำคัญถ้ายังมี new low ต่อเนื่องแสดงว่าขาลงยังไม่จบ นะครับขาลงยังไม่จบยังไม่ใช่ช่วงปลายขาลงตราบใดก็ตามนะครับตลาดหุ้นดัชนีตลาดหุ้นยังคงมีนิวโลทำจุดต่ำสุดต่อเนื่อง ราคาหุ้นยังทำจุดต่ำสุดต่อเนื่อง แสดงว่าระยะเสียขวัญหรือว่าแพนิคยังไม่จบ นะครับยังไม่เข้าสู่ช่วงปลายขาลง นะครับ แล้วระยะสุดท้ายนะครับของตลาดหุ้นในวัฏจักรขาลงนะครับ หรือที่เรียกว่าจะเป็นตลาดปลายขาลง เหมือนที่ผมโพสต์ไปใน Facebook เมื่อวานนี้แล้วก็พูดในรายการเศรษฐกิจนะครับทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดนะครับวันอาทิตย์ นะครับ เวลาสามโมงบ่ายสามโมงเนี่ยมาหลายสัปดาห์แล้วเนี่ยนะครับ ที่บอกว่าตลาดหุ้นไทย ตอนนี้ ผมตั้งสมมุติฐานหรือคาดการณ์ว่ามันอยู่ในช่วงตลาดปลายขาลง ซึ่งถ้าเป็นทฤษฎีนะครับวัฏจักรของตลาดหุ้นนะครับ มันก็อยู่ในวัฏจักรขาลงระยะรวบรวมกำลังหรือ consolidation consolidation เหมือนที่ผมเขียนไปใน Facebook เมื่อวานนี้แหละครับ ทีนี้นะครับไอ้ตลาดนะครับที่เป็นตลาดปลายขาลงแล้วกำลังจะเข้าสู่นะครับระยะ ต้นขาขึ้นเนี่ยหรือว่า consolidation หรือการรวบรวมกำลังเนี่ยนะครับ ลักษณะมันเป็นยังไงลักษณะมันก็จะเหมือน คล้ายหรือเหมือนกันเลยแหละนะครับ กับนะครับในช่วงต้นขาขึ้น accumulation หรือช่วงสะสมครับหนึ่งก็คือฟังนะครับ วอลุ่มการซื้อขายเบาบาง นะครับเดี๋ยวเรามานั่งดูกันนะว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้มันเป็นช่วงไหนนะ สองนะครับไม่มีปัจจัยบวกใหม่ลองนั่งคิดดูนะครับ ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยเป็นยังไงนะครับหนึ่งวอลุ่มการซื้อขายเบาบาง สองไม่มีปัจจัยบวกใหม่ สาม นะครับแต่สามนะครับ ราคาหุ้น หรือดัชนีตลาดหุ้นไม่มีนิวโล นี่คือเงื่อนไขนะครับของตลาดในช่วงปลายขาลงหรือ consolidation ที่เหมือนกับ ตลาดในต้นระยะต้นขาขึ้นหรือระยะสะสม accumulation แต่ข้อแตกต่างก็คือเนี่ยมันมีข้อแตกต่างถูกไหมมันเหมือนกันมันจะแยกกันออกได้ไงมันกลายเป็นระยะเดียวกันหมด แต่ข้อแตกต่างคือถ้าเป็นปลายขาลง นะครับ ราคาหุ้นหรือดัชนีตลาดหุ้นจะยังคงไม่สามารถกลับไปปิดหรือแกว่งตัวเหนือ เส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันได้ ในทางเทคนิค ครับแต่ถ้าเป็นต้นขาขึ้นเนี่ยนะครับระยะสะสมเนี่ยนะครับ อันเนี้ย ครับราคาหุ้นหรือว่าดัชนีตลาดหุ้นเนี่ยมันจะต้องกลับไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันได้แล้ว นี่คือข้อแตกต่างข้อที่หนึ่ง อันที่สองนะครับถ้าเป็นตลาดในช่วงปลายขาลงนะครับ ดัชนีตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า เอ ดี Line นะครับ Advanced Decline Line ในทางเทคนิค มันต้องยังไม่ทำสัญญาณครับของการกลับตัวสู่แนวโน้มขาขึ้น ทีนี้กลับมาคุยกันต่อครับว่าแล้วปัจจุบันนี้ถ้าเอาเงื่อนไขตามทฤษฎี มาเป็นตัวตั้งเนี่ย ตลาดหุ้นไทยอยู่ในช่วงปลายขาลงจริงหรือไม่ นะครับ เงื่อนไขข้อที่หนึ่งนะครับที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ ว่าถ้าเป็นตลาด ในช่วงปลายขาลงนะครับ consolidation หรือตลาดในช่วงต้นขาขึ้นระยะสะสม accumulation เนี่ย หนึ่ง วอลุ่มการซื้อขายต้องเบาบางลง มันต้องเบาบางลงกว่าช่วงแพนิคอะ กับช่วงที่ตลาดหุ้นทิ้งดิ่งลงมานะครับเป็นขาลงเต็มตัว วอลุ่มการซื้อขายมันต้องเบาบางลง เพราะมันต้องเบาบางเพื่อให้สะท้อนว่ามูลค่าซื้อขายที่เป็นแรงขายอ่ะมันชะลอตัวลงแล้ว ทีนี้ปัจจุบันเป็นยังไง ปัจจุบันนี้เอาเฉพาะเดือนกรกฎาคมนะครับเราทำการซื้อขายมาแปดวันทำการตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเนี่ยแปดวันทำการ มูลค่าซื้อขายเฉลี่ยของตลาดหลักทรัพย์ นะครับอยู่ที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาทต่อวัน แต่ถ้าเราไปดูมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยหกเดือน มกราถึงมิถุนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันทำการหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ย มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยเนี่ยมันอยู่ สี่หมื่นสามพัน ห้าร้อย ล้านบาทต่อวัน ก็หมายความว่าในเดือน กรกฎาคมเนี่ยมูลค่าการซื้อขายของตลาดทรัพย์เนี่ยนะครับไทยเนี่ย มันต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่อนข้างเยอะ หลายคนก็บอกว่ามันเกิดจากการ short sell ที่ที่หายไปก็คำตอบก็คือใช่ ถูกไหมครับ short sell มันเป็น fake volume อยู่แล้วมันไม่ได้เกิดจากการที่คุณเอาหุ้นมาขายจริงอ่ะมันไม่ใช่หุ้นของคุณนะถูกไหมครับ อันนี้ที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยครับก็แน่นะครับ ก็เรากำลังบอกว่าตลาดขาลงที่ผ่านมาเนี่ยการ short sell ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ volume การซื้อขายในตลาดขาลงเนี่ยมันอยู่ที่ สี่หมื่น กว่าล้าน ตัวเลข short sell ที่หายไปมันก็สะท้อนว่าแรงขายมันหายไปด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ตลาดหุ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา volume การซื้อขายมันเบาบางแล้วแรงขายมันก็น้อยลง ถูกไหมครับมันก็เข้าเงื่อนไขข้อที่หนึ่งนะครับ ของตลาดในช่วงปลายขาลง ข้อที่สองนะครับ ตลาดในช่วงปลายขาลงนะครับ มันต้องเป็นตลาดมันต้องเป็นมันต้องอยู่ในภาวะที่มันไม่มีปัจจัยบวกใหม่ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับในภาวะที่เป็น ปลายขาลง consolidation phase ปัจจัยบวกใหม่น้อยตอนนี้นะครับถ้าเราไปดูนะครับ ปัจจัยบวกใหม่ก็ ไม่ค่อยมีนะครับถูกไหมครับนะครับ หลายคนบอกกำลังหาอยู่ปัจจัยบวกใหม่เลยตอนนี้ถ้าจะมีในตลาดก็มีกันอยู่ไม่กี่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกองทุนวายุภักษ์ ที่จะเพิ่มขนาดอีก หนึ่งจุดห้า แสนล้าน อันที่สองก็เรื่องของกองทุนไทย อี เอส จี ที่มีการเปลี่ยนเกณฑ์ นะครับถ้าเปลี่ยนเกณฑ์ก็เม็ดเงินใหม่ก็น่าจะมาเข้าใหม่ประมาณสัก สามหมื่น ล้าน แต่ทั้งหมดก็ยัง up in the air มันยังไม่เกิดขึ้นในตอนนี้ ก็อาจจะเป็นเรื่องของ issue ที่เข้ามาเป็นมาเป็นปัจจัยที่คนคาดหวังได้ ส่วนเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Digital Wallet ซึ่งก็ยังไม่มีความชัดเจน สรุปตอนนี้นะครับไอ้เรื่องใหญ่ๆที่คนคิดว่าจะเป็น major impact ต่อตลาดหุ้นให้กับสู่ขาขึ้นได้เนี่ยทั้งเรื่องกองทุนวายุภักษ์เรื่องของเกณฑ์ใหม่กองทุน อี เอส จี Impact ของมัน แล้วก็ Digital Wallet เนี่ยทั้งหมดมันยังไม่เกิดขึ้นในตอนนี้ ทั้งนั้นเลยถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยปัจจัยบวกใหม่ๆที่เข้ามาทันทีเนี่ยมันไม่มีครับเฟดก็ยังไม่ลดดอกเบี้ยครับแบงก์ชาติไทยก็ยังไม่ลดดังนั้นเนี่ยมันก็อยู่ในภาวะที่เข้าเงื่อนไขข้อที่สองของตลาดในช่วง consolidation ก็คือไม่มีปัจจัยบวกใหม่เงื่อนไขข้อที่สามนะครับของตลาดในช่วงปลายขาลงหรือ consolidation นะครับก็คือนะครับแม้ว่าจะไม่มีปัจจัยบวกใหม่วอลุ่มการซื้อขายเบาบางแต่ราคาหุ้นหรือดัชนีตลาดทรัพย์ในที่นี้คือเซ็ตเนี่ยมันไม่มี new low ซึ่งตอนนี้นะครับดัชนีล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม จุดขณะที่ low เดิมเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า จุด ตอนนี้มันเกิด double bottom pattern ด้วย ปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่มี new low มันไม่มี lower low อ่ะมันก็เข้าเงื่อนไขครบทั้งสามข้อทำให้ตั้งสมมติฐานว่าตลาดตอนนี้นะครับมันเป็นตลาดในช่วงปลายขาลงหรือ consolidation นะครับขณะเดียวกันนะครับมันก็ยังไม่กลับสู่แนวโน้มต้นขาขึ้นหรือ accumulation นะเพราะปัจจุบันเนี้ย เซ็ต Index นะครับที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม จุดเนี่ยมันยังคงเคลื่อนไหวต่ำกว่าครับเส้นค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วัน ตอนนี้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เซตที่ หนึ่งสามสองสาม เนี่ยมันยังต่ำกว่า หนึ่งสามห้าศูนย์ มันก็ไม่เข้าเงื่อนไขว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยกลับสู่แนวโน้มต้นขาขึ้นแล้ว และสุดท้ายนะครับมันจะกลับสู่แนวโน้มต้นขาขึ้นได้เนี่ยนะครับตัว เอ ดี line หรือ Advanced Decline Line เนี่ยนะครับมันต้องกลับสู่ภาวะที่เรามองว่ามันเป็น bullish คือจำนวนหุ้นที่ปรับตัวขึ้นในแต่ละวันเนี่ยมันต้องมากกว่าจำนวนหุ้นที่ปรับตัวลงเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยต่อเนื่องกันอย่างน้อยๆหนึ่งสัปดาห์ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นนะครับทั้งหมดที่ผมพูดไปนะครับมันก็ทำให้ผมนะครับตั้งสมมุติฐาน แล้วก็คาดการณ์ว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้นะครับน่าจะอยู่ในช่วงตลาดปลายขาลงหรือ consolidation ครับเป็นระยะรวบรวมกำลังครับสะสมหุ้นของนักลงทุนในกลุ่มที่มองว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยดาวไซด์จำกัดแล้วครับแล้วจึงเป็นที่มาว่าในตอนนี้นะครับเราจะเห็นหุ้นหลายตัวที่เป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดีนะครับมีแนวโน้มผลการดำเนินงานในปีนี้ดีนะครับเติบโตต่อเนื่องไม่ต้องเยอะไม่ต้องโอเวอร์ปีนี้ปีหน้าโตต่อเนื่องฐานะทางการเงินแข็งแกร่งนะครับหนี้ต่ำโดยเฉพาะถ้าเป็น net debt เนี่ยขึ้นดีเลยตอนนี้หุ้นนะครับ ผู้บริหารมีธรรมาภิบาลมี ซี จี ที่ดีนะครับแล้วก็ไม่ได้ขายฝันเยอะ หุ้นในกลุ่มพวกนี้นะครับจะเป็นกลุ่มที่เป็นลีดของตลาด ในภาวะที่เป็น ปลายขาลงต้นขาขึ้น ท่านนักลงทุนก็เอาข้อมูลที่ผมพูดไปนะครับไปใช้พิจารณาแล้วกันนะครับว่ามีความเห็นไปทางเดียวกับผมไหมว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้อยู่ในช่วงปลายขาลงแล้ว ส่วนเรื่องของการเลือกหุ้นครับท่านนักลงทุนก็พิจารณาเอาแล้วกันครับในระยะต่อไปของตลาดหุ้นไทย นะครับในช่วงปลายขาลงต้นขาขึ้น จะเป็นภาวะที่ นักลงทุนต่างประเทศนะครับแล้วก็กองทุนในประเทศเนี่ย selective มากๆเขาไม่ซื้อ across the board แน่นอน เขาจะซื้อเฉพาะหุ้นที่ดีเท่านั้น หุ้นที่ดีสำหรับพวกเราที่บริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนที่ Hippo Wealth Thailand นะครับ บอกว่าเป็นหุ้นที่ดีนะครับ หนึ่งต้องเป็นหุ้นที่มีกำไร สองนอกจากมีกำไรแล้ว ต้องมีกระแสเงินสดที่เป็นบวกด้วย แล้วก็สามนะครับต้องมีหนี้ที่มันต่ำนี่ก็คือนะครับสิ่งที่ผมมาชวนท่านนักลงทุนนะครับคุยทั้งหมดในวันนี้นะครับเกี่ยวกับ แนวโน้มนะครับแล้วก็ ภาวะของตลาดหุ้นไทยว่าตอนนี้ตกลงอยู่ใน วัฏจักรไหนอยู่ในระยะไหนอยู่ในช่วงไหนกันแน่ เราพบกันใหม่นะครับกับกับข้อมูลจากบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน Hippo Wealth Thailand นะครับในครั้งหน้านะครับ ท่านทุนท่านใดนะครับที่สนใจนะครับให้ผมและบริษัทหลักทรัพย์ ที่ปรึกษาการลงทุน Hippo Wealth Thailand จำกัดนะครับดูแลเรื่องการลงทุนในหุ้นให้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับได้ที่นะครับที่อยู่ที่ขึ้นข้างหน้าตรงนี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ